สวัสดีครับพี่น้องครับ กลับกันมาได้หลาว วันนี้ก็สักหนึ่งคลิปลาว ให้หายคิดถึง พอดีนายหัวหลบมาบ้าน แล้วพรรคพวกแกฝากหอยจุ๊บมาให้ วันนี้ก็จะเป็นเมนูแกงหอยจุ๊บพี่น้อง <laughs> หอยจุ๊บ ใส่ชะพลูหน่อยๆ จิ้มน้ำแกงก่อน อยากอยู่หลายวันแล้ว หอยจุ๊บนี่โดนใจอย่างแรง หรอย แล้วก็มีปลาทูต้มหวานนะพี่น้องนะ ปลาทูต้มหวาน แต่ใส่ส้มแขกกัน ใส่ข่าน้อยๆ พูดน้ำ อันนี้ก็หรอย อันนี้ไปซื้อมา ผัดเผ็ดกุ้งกับลูกตอ ไปซื้อมาแลเกียว พอดีคนที่ถ่ายอยู่ก็ไม่กินแกงหอย แต่เขาชอบทำเฉยๆ อันนี้ก็หมูสามชั้นทอดกับน้ำจิ้มแจ่วจากร้านน้องกิ๊ก โฆษณาให้กัน พอดีลูกชอบกินแต่หมูสามชั้น เนื้อแดงไม่กินเลย กินแต่มันอย่างเดียว แต่ว่า แล้วก็หน่อไม้ฝรั่ง หน่อไม้ฝรั่งพี่น้องเออ ไม่ใช่หน่อไม้บ้านเรา ผัดกับกุ้งสับ อันนี้ก็ถึงขั้นตอนการกิน แต่ว่าอีจุ๊บหอยโชว์ตัวเดียวนี่ ตักลงไปเยอะๆ เลย เพราะเป็นคนชอบแกงหอยพี่น้อง <laughs> ใช่ กำแรก ถ้าไม่ใช้มือนี่ไม่หรอยเลยพี่น้องเอ้ย ไม่รู้ตักมือ จุ๊บไม่ออกกันนะว่า กวางเลยพี่น้อง กวางเลย เสียงดูดหอย หรอยแดง อีกแล้วตัว ไม่ได้ตักข้าวเลยนี่ เป็นคนที่ชอบแกงหอยมากเลยนะ จุ๊บกันได้ทั้งวัน ดื้อ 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 ไป ตักข้าวตามระกำกันพี่น้องเอ้ย กินแต่หอยแรงอีเสียดพุงเอา มันก็มาเลยเก๊ๆ พี่น้องดิ เก๊น้ำแกงกับข้าวนี่ก็ได้แรงออกแล้ว เพราะว่าต้องเลยเก๊ๆ นะ เพราะว่ากำจะเดียดไม่เป็น เป็นแต่กำเติบๆ เลลูกแว่นกันไปเลย ตามด้วยลูกตอ ยังอยู่กวักเดียวแล้วลูกตอ นี่หายากเลยลูกตอแบบนี้ ยังก็ไม่เอ้ย หลานตอเป็นเต้าเต็ดได้ ไม่ได้ลองบอก มา มากันอยู่แค่พี่น้อง มา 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 หรอยละ วันนี้หรอยละ